น้องโอพูดแล้วใช่ไหมคะน้องๆน้องๆเป็นพยานได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้น้องโอพูดว่าอะไรก็ได้ที่เป็นของกินแมลงทอดเป็นของกินค่ะน้องโอ
อะไรนะ รถด่วนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันซูมก็ได้เดี๋ยวโอเหมือนเอเลี่ยน
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะตอนนี้นะคะพี่วิกับน้องโอนะคะอยู่ถนนคนเดินเชียงใหม่เนี่ยวันนี้เราอยู่เชียงใหม่นะเจ้าเย้
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้ว <laughs> น้องบ่นหิวแล้วก็เลยมาหาอะไรทานที่นี่นะคะ น้องน้าโออยากทานอะไรคะที่ถนนคนเดินเชียงใหม่
เออหิวครับกินอะไรก็ได้ครับตอนนี้หิวหมด
หิวแล้วกินอะไรก็ได้
กินหมดกินได้หมดอะครับ
กินได้หมดเลยจริงหรือเปล่าคะ
จริงดิของกินนะหมายถึงร้านของกินนะไม่ใช่ว่า
<laughs>
เขาเครื่องประดับให้กินไม่กินนะ
ก็คือตอนนี้น้าโอพูดแล้วนะคะน้องๆได้ยินชัดเจนนะคะว่าน้าโอบอกว่าถ้าเป็นร้านของกินน้าโอสามารถกินได้ทุกอย่างขอแค่เป็นของกินเท่านั้นอะไรก็ได้
ได้หมดได้หมดของกินนะร้านของกินกินได้หมดแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเจออะไรร้านอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของกินถ้าพี่วิกชี้ปุ๊บน้าโอจะกินปั๊บเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่สิของกินกินได้ของกินก็ต้องกินได้ดิพี่จะแปลกตรงไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าพี่วิกเนี่ยจะท้าให้น้าโอกินอะไร
ได้กินยังอะของกินไปไหนอะ
ตอนนี้นะคะพี่วิกเจอร้านที่จะให้น้าโอกินเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นเลยเค้ก3 ชิ้น119 บาท
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เค้กค่ะน้าโอ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่ใช่ค่ะ แมลงทอดค่ะ
ฮะ
น้าโอพูดแล้วใช่ไหมคะน้องๆน้องๆเป็นพยานได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้น้าโอพูดว่าอะไรก็ได้ที่เป็นของกินแมลงทอดเป็นของกินค่ะน้าโอ
อะไรนะ รถด่วนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออรถด่วนมา
อันนี้คือ ดูด้วยว่ามันเขียนยังไง แมงตะซอน
ถุง20 บาทครับ
เอา
เอาอันนี้ถุงนึงครับ อ๋อแมงดาตัวอะไรครับ
ไม่น่าจะ10 บาทค่ะ
แมงดา อะไรที่มันดูหน้ามันได้อะ
ไม่รู้ค่ะ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะโนซื้อตัวอะไรมาบ้างคะ
อันนี้น่าจะเป็นหนอนไหมครับ
หนอนไหม ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้ถามครับ
<laughs> เล่นอะไรคะเนี่ย ตัวไหมกับตัวแมงดา
อันนี้มาเต็มเลยแมงดาเดี๋ยวเราไปดูกันที่สว่างสว่างดีกว่าโอเคป่ะ
โอเค
ซื้อมา2 อย่างนะครับอาหารหนอนไม่ใช่อาหารหนอนสิ แมลงของเรา
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
อันนี้คือ
นี่เรียกว่าตัวไหม
หนอนไหมตัวไหมตัวไหม ก็คงจะเป็นหนอนชนิดหนึ่งนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือ
แล้วก็อีกตัวนี้มาเต็มมากครับ แมลงสาบ
แมงดาโน่ให้ดูอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านของตัวมันอะ
นี่ แมงดา
อีน่ากลัวมากตัวใหญ่มากโอ้ น้องๆดูดิตัวใหญ่กว่ามือน้าโออีกอะ
ตัวใหญ่จริงๆนะ
ดูดิ
แมงดานี่ตัว10 บาทครับแล้วก็อันนี้ถุงละ
หนอนไหมนี่ถุงละ20 บาทใช่ค่ะ
20 บาท ครับ ก็
โน่กินจริงเหรอคะ
หนอนไหมน่าจะเป็นเพื่อนกับรถด่วนนะน่าจะไม่มีอะไร
อี รสชาติเป็นไงบ้างคะบอกน้องๆหน่อย
เค็มๆมันๆครับ เค็มมันนี่ก็คือน้ำมันกับเกลือที่เขาใส่ไว้ครับ
คือรสชาติของอันนี้ไม่มีรสชาติเลย
ส่ วนตัวเนี่ย
<laughs>
มันจะแน่นๆมันจะไม่เหมือนกับ หนอนรสด่วนรสด่วนมันจะกรอบมันจะแบบมีแต่ผิวไงกรุบไปเลยไม่มีเนื้อแน่นๆอันนี้ข้างในจะมีเนื้อแน่นๆข้างในมันจะมีเนื้อสักอย่างเนื้อตัวหนอนแล้ว
ขอบายค่ะพี่วิกกินแมลงไม่เป็น
กินแมงดาดีกว่า แมงดาต้องหักหัวก่อนนะครับแล้วดูดดูดเอา
ฮะ เชี่ยวชาญวิธีการกินมากเลยนะคะเนี่ยต้องหักหัวก่อนแล้วก็ดูด
แมงดาใส่ถุงเค้กได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ <laughs>
ตอบเร็วจังเลย แห้งๆไม่มีเนื้อไม่มีไข่เลย ก็เป็นกลิ่นแมงดานะครับกลิ่นฉุนเหมือนน้ำพริกแมงดาแหละใครเคยกินน้ำพริกแมงดามั้ง
ไม่เคยค่ะ
ก็แล้วไป กินในเนื้อตัวมันนะครับ
เดี๋ยวน้าโอจะชำแหละแมงดาให้ดูนะคะ
แมงดานั้นหน้าตามันเหมือนเพื่อนแมงสาบมากเลยอะดูดิ
อีน้าโอมันดูเหมือนไม่ใช่ของกินเลยอะพี่วิกว่า
กินไม่ได้กินได้นิดเดียวอะคือส่วน ข้างนอกมันจะแข็งหมดเลยนะครับหัวมันก็แข็ง ปีกมันก็แข็งขามันก็แข็ง ถามจะกินทำไม ตัวมันอร่อยไง ในหัวมันจะมีเนื้อนิดหน่อย มันซูมก็ได้เดี๋ยวเหมือนเอเลี่ยน
น้าโอหน้าได้มาก แล้วตอนนี้เหลืออะไรบ้างคะ
ตัวมันนะครับก็แกะขาออกทั้งหมดจริงนะมันหน้ามันเหมือนแมงสาบมากเลย แล้วจริงๆนะโอก็เป็นคนที่กลัวแมงสาบมากด้วย
น้าโอกลัวแมงสาบแต่น้าโอกินแมงดาเนี่ยนะ
มันไม่ใช่เพื่อคนเดียวกันซะหน่อย
ดูดิ
ง่ายจริงๆมันจะเป็นแมงดามีตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวเมียไข่เต็มท้องอะไรเงี้ยก็จะอร่อย เนี่ยเนื้อก็จะแห้งๆ กินเนื้อข้างในมันนี่แหละครับเผื่อกินไม่ได้ก็ไม่กิน หมดแล้ว
ชำแหละซะแบบแทบจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะน้องๆ
ถ้าน้องที่ไม่ชอบก็มีตังค์20 บาทก็ไปซื้อไก่ป๊อปกินนะครับ
<laughs>
ถ้าน้องซื้อก๋วยเตี๋ยว3 บาทก็จะได้เกือบ7ถ้วยทีเดียว
ก็ถือว่าน้าโอทำตามสัจจะคำพูดได้นะคะ ที่แบบว่าให้พี่วิกชี้อะไรน้าโอก็จะกินนะคะน้าโอก็กินได้ตามคำพูดนะคะปรบมือรัวๆค่ะ
แต่ในร้านก็มีอีกหลายอย่างที่เห็นแล้วกล้าไม่กล้ากินกินไม่ได้จริงๆนะครับ
แต่พี่วิกกินไม่ได้นะ พี่ก็ยังกลัวนะ พี่คิดว่าน้าโอจะไม่กินสิตอนที่พี่วิกบอกว่าให้น้าโอกินแมลงไม่น่าเชื่อว่าน้าโอจะกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้ทำได้อะไรทำได้ก็จะทำให้กินอะไรกินได้เราก็อยากกิน <laughs>
สุดยอดมาก งั้นวันนี้คลิปนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ
ใครเคยกินนะจริง
ใครเคยกินแมลงอะไร ชอบกินแมลงอะไร แล้วอันไหนอร่อยก็คอมเมนต์บอกข้างใต้บอกพี่วิกกับน้าโอด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
กูกล้ามากินแมลงกัน